สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาใจ ยาใจกับยายิ้มนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องความสุขมีไว้พุ่งชนนะคะ ระหว่างการพุ่งชนความสุขอะค่ะ มันก็จะมีขวากหนามมาทดสอบเราเป็นระยะระยะนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าเราพุ่งชนได้เนี่ย สิ่งความสำเร็จจากความสุขอะค่ะ มันจะมีอยู่รอบตัวเรา แล้วก็ยิ่งส่งเสริมให้เรามีทุกสิ่งอยู่ในหัวใจเป็นสิ่งที่ดีๆตามมาแน่นอนนะคะ ความทุกข์ก็เหมือนขวากหนามนะคะ ที่มันมาทุกทิศทุกทางเลย เป็นพายุเลยค่ะ เข้ามาหาเรากระหน่ำทุกทิศทุกทาง ทีนี้เวลาพายุมาเราจะทำยังไงคะ หาที่หลบก่อน พอมีสติ มีอะไรขึ้นมาแล้วเราค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องนะคะ เรื่องไหนแก้ได้ เราแก้เลย เรื่องไหนแก้ไม่ได้ พักก่อน พักสมอง เวลามีสติขึ้นมา ใจเย็นๆ ใจเย็นแล้ว แล้วก็มีสติขึ้นมาแล้วค่อยกลับมาแก้ เรื่องไหนแก้ไม่ได้ เหนือการควบคุมค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยไปเลยค่ะ แล้วเรียนรู้จากปัญหาเดิมแล้วไม่ให้เกิดขึ้นอีก แค่นั้นพอนะ สุขทุกที่อยู่ที่เลือก ทุกทุกทางหากไม่วาง ใจบางๆ จงเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งจงบังเกิด ความสุขใจจงระเบิดค่ะ ขอให้ความสุขใจระเบิดดังปังปังปังในหัวใจทุกๆคนนะคะ ขอให้ความทุกข์เหมือนกับปัญหาเนี่ยค่อยๆคลี่คลาย ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องทีละราวนะคะ จัดลำดับอันไหนสำคัญแก้ก่อน แล้วก็ความสุขก็จะมาหาเราดังปังปังปังเลยนะคะ ขอให้เสียงนี้ส่งผ่านความรู้สึกดีๆ ขอให้ทุกคนลุกขึ้นสู้นะคะ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ใจบางๆก็จะแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาไปทีละเรื่องแล้วความสุขก็จะตามมานะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย